เป็นทายาทนะครับของท่านสงครามนะครับเป็นใครไม่ได้เลยครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพิญโย กิจเลิศไพโรจน์ครับอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับ
นายกอบจ
นะฮะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับทั้ง4ท่านด้านหน้าเลยฮะ และ ที่จะขาดไม่ได้เลยครับผู้นำของเราผู้ที่เรารักและให้ความเคารพนับถือและให้ความการสนับสนุนตลอดเรื่อยมานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีความภาคภูมิใจของพวกเราชาวจังหวัดสมุทรปราการดังๆดังอีก
ก็ตัวเต็งของ นายกอบจ เนาะก็นี่เป็นทีมของพรรคเพื่อไทย นะครับก็ติดตามการเลือกตั้ง นายกอบจกันนะครับ
ดังอีก โอ้สุดยอดครับดังแบบนี้ท่านบอกว่ากำลังใจเต็มร้อยเกินร้อยอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ เรา นะครับได้มายืนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของผู้รักประชาธิปไตยผู้ที่มีความศรัทธาและสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์รวมถึงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอ้าวปรบมือได้สักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้แต่ละท่านแนะนำตัวสั้นๆก่อนที่เราจะให้ท่านสงครามได้กล่าวนะครับทักทายนะครับแล้วก็กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้นะครับ
เดี๋ยวครับ เรายังมีสส มาอีกสองท่าน
ครับ
นะครับ มีสสนิคม นะครับเชิญนะบัญชีรายชื่อเชิญขึ้นมาด้วยเชิญขึ้นมาด้วย แนะนำสั้นๆนะครับ แล้วก็ท่านสส นิชาพร นะฮะซึ่งอยู่จังหวัดสมุทรสงครามเชิญด้วยครับสสคนสวยอีกท่านหนึ่ง
ครับผมก็ท่านนิคมบุญวิเศษนะครับ
ผมลืมใครหรือเปล่า อ๋อมีอดีตสสอีกท่านหนึ่งแต่ไม่ต้องแนะนำว่าเพราะขึ้นมาพูดตั้งหลายครั้งแล้วสสวรชัยเหมะครับ
ครับเดี๋ยวให้ท่านขึ้นในช่วงที่ท้ายนะครับเดี๋ยวขึ้นช่วงที่2นะฮะ
เดี๋ยวฮะมีอีกคนหนึ่งนามสกุลเดียวกันคนนี้เป็นใคร
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อเขาบอกว่าเป็นน้องสาวครับ
น้องสาว ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้แต่ละท่านแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันสำริดเหมะได้ยินนามสกุลคุ้นๆใช่ไหมคะเป็นภรรยาของพี่เงาะวรชัยเหมะ
ไหนบอกว่าเป็นน้องสาวไง
วันนี้ รู้สึกดีใจและ เห็นพี่น้องประชาชนเสื้อแดงมากันเยอะๆขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ก็สำริดเหมะนะคะสลินทิพย์สุขวัฒน์บางบ่อ บางเสาธงค่ะ อยากบอกว่า ถ้าใครไม่ได้ขึ้นมายืนตรงนี้จะไม่รู้สึกเหมือนคนที่ยืนบนนี้นะคะ มันดีต่อใจจริงๆนะคะ มันใจฟูจริงๆค่ะ เพราะว่านานแล้วที่เราไม่ได้เห็นภาพคนเสื้อแดงมารวมกันเยอะขนาดนี้ ครั้งที่แล้วพวกเราทุกคนบนเวทีอาจจะแพ้บางสีไปบ้างนิดหน่อย แต่เราเชื่อว่าศีลเสมอแล้วเราจะต้องเจอกันนะคะ พวกเราทุกคนนะคะ ในที่นี้มีอุดมคติเหมือนกัน เป้าหมายเหมือนกัน และเราก็เชื่อในแนวทางการทำงานของพรรคเพื่อไทย และเราก็มีความเคารพสถาบันเหมือนกันค่ะฉันเชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้า พวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ พร้อมมากที่จะกลับมาเป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการเสื้อแดงพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ขอโอกาสนะคะสสพรรคเพื่อไทยกลับมารับใช้ชาวสมุทรปราการอีกครั้ง อีกไม่เกิน2 ปีครึ่งเราเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวพันธ์ พุกวิบูลย์นะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นอดีตผู้สมัครนะคะ สสจังหวัดสมุทรปราการเขต1นะคะ วันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่เราทุกคนได้กลับมาพบปะกันนะคะ ยังไงวันนี้ถ้าเกิดงานขาดตกบกพร่องยังไงขออภัยนะที่นี้นะคะ แต่ใครกินข้าวอิ่มแล้ว ยกมือขึ้นให้หนูชื่นใจหน่อย นะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเราก็จะได้ฟังดนตรีกันนะคะ ยังไงก็อยู่กันนะคะ จับรางวัลนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีได้ทีวีได้ตู้เย็นได้ไมโครเวฟนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมภิญโญ กิจเลิศไพโรจน์นะครับ วันนี้รู้สึกยินดีนะครับและได้เจอทุกๆท่านนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็เห็นแล้วนึกถึงวันเก่าๆที่เราช่วยกันเดินหาเสียงนะครับ แล้วก็พบปะชาวบ้านกันเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงขอสวัสดีแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเลือก พรรคเพื่อไทยนะครับ และช่วยเราหาเสียงกันมาตลอดทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ รักนะคะ นิชาภาโกวิทานนท์ อดีตผู้สมัครสสสมุทรสงครามค่ะ รู้สึก ยินดีนะคะ แล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของคนเสื้อแดงต้องขอบคุณนะคะ ที่มีการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นค่ะว่าเศรษฐกิจแย่คนแก้ต้องเพื่อไทยค่ะ ค่ะ ให้ท่านเชื่อมั่นนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
เป็นที่ปรึกษารองนายกด้วยนะครับ ห้ามพูดยาวนะคนนี้
ครับขอบคุณท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์นะครับงานนี้ จะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์นะครับท่านเป็น ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับคือตำแหน่งปัจจุบันของท่าน ผมสสนิคมบุญวิเศษครับบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นะครับเป็นสสที่มาจากพรรคพลังปวงชนไทยนะครับอดีตเป็นหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วม กับพรรคเพื่อไทยนะครับก็จะทำงานเต็มที่ ผมเชื่อว่าเสื้อแดงที่มาในวันนี้นะครับ พวกเราเป็นเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตย เรามาเพราะอะไรครับ เพราะเราคิดถึงกันใช่ไหมครับ ไหนเสื้อแดงคนไหนครับที่คิดถึงกันยกมือขึ้นเลยครับ ขอเสียงดังๆด้วยครับ นอกจากเราคิดถึงกันแล้วเราคิดถึงใครคิดถึงทักษิณครับขอเสียงด้วยครับ ใครคิดถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์ขอเสียงด้วยครับ นี่คือเป็นพลังใจที่จะส่งไปให้ ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ท่านอยู่แดนไกลนะครับเพื่อให้ท่านได้กลับมาประเทศไทย ในโอกาสที่ไม่นานนี้ ส่งกำลังใจให้ท่านทักษิณชินวัตรนะครับนายกในดวงใจของพวกเรา ให้ท่านหายป่วยเร็วใช่ไหมครับ เดี๋ยวท่านจะมาเจอพวกเราเร็วนี้ดีไหมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการครับขอเรียนเชิญครับ
ท่าน พ่อแม่พี่น้อง ชาว ประชาชนที่รักทุกท่านนะครับที่รักประชาธิปไตย นะครับ ท่านแกนนำต่างๆท่านที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ครับ สมาชิกและอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แกนนำนปชหลายๆท่านที่มาเดี๋ยวคงจะแนะนำขึ้นมานะครับ มีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีแกนนำชุมชนวันนี้มากันมากมายต้องขออภัยข้างหลังยังไม่ได้ไปถ่ายรูปนะครับ เดินไม่ทันจริงๆเพราะวันนี้ถ่ายรูป เยอะฮะทุกโต๊ะนะครับ ก็ยัง ถ่ายไม่หมด นะครับ ในนามที่ เป็น ผู้จัดงาน วันนี้ เรา ต้อง ขอบคุณนะครับ จากใจจริงๆนะครับท่าน นายกเศรษฐาทวีสิน นะครับ ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับ แพทองธารชินวัตร ท่าน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้พบเราทุกๆท่านนะครับ คือพวกเรายังสามัคคีกันวันนี้ อดีตผู้สมัครทั้งหลาย แต่ละท่านเนี่ย ก็เป็นพี่เป็นน้องมีอยู่คนเดียว เป็นดีเป็นลูกชาย กับผมนี่ใครหล่อกันเนี่ย ตอนนี้ ให้พินโยเขาหล่อไว้ก่อนเพราะว่าผมหล่อมาก่อนแล้ว นะครับ ดังนั้น ก็ถัดไปก็ น้องเพลวพันธ์หรือน้องหมิวนะครับก็อันนี้ก็เหมือนหลานผมคนหนึ่งซึ่ง ก็ขยันลงพื้นที่ตลอดนะครับหลายๆท่านคงเห็นแล้วนะครับในพื้นที่เขตหนึ่งต่อจากนั้นก็คือน้องสาวผมว่าคนนี้ ไม่ถึงขนาดเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้อง นะครับ นะครับก็พวกเรารู้จักกันเราอยู่แล้วนะครับ คุณสลินทิพย์ ใส่สดม ซึ่งผมรู้จักตั้งแต่สมัยคุณพ่อเขาเป็นนายกเป็นสมาชิกอบจ.แล้วก็มาเป็นสส แล้วนี่ก็เป็นผู้สืบทอด เรื่องว่าเจตนารมณ์ของคุณพ่อ นะครับ ซึ่งก็ พี่น้องเรามากันเยอะก็รู้นะครับว่า คนนี้ก็ไม่เคยทิ้งพื้นที่ ไม่เคยทิ้งประชาชน นะครับถึงแม้ว่า ไม่ได้เป็นสสมาสองสามสมัยก็จริงแต่ไม่เคยทิ้งครับพวกเราทุกคนเหมือนกัน อีกคนหนึ่ง นะครับ เป็นน้องสาวหรือเป็นอะไรเนี่ย เป็นน้องสะใภ้ผม ก็คือเป็นภรรยาของคุณวรชัยนะครับ ถึงแม้ว่าจะลงสมัครครั้งแรก แล้วก็พลาด แต่ก็ยังลงที่สม่ำเสมอเหมือนกัน ท่านจะเห็นว่า ถึงแม้พวกเราไม่เป็นสส แต่เราก็ไม่เคยทิ้งประชาชน ซึ่ง ผิดกับบางคน ถึงแม้ว่าเป็นสสแล้วแทบจะประชาชนแทบจะไม่รู้จัก นะครับ ไม่เคยลงพื้นที่ นี้ก็โฉบไปหน่อย แต่ว่า จะสังเกตดูว่าในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนั้น ท่านจะเห็น อดีตสสและผู้สมัครของเรา ลงพื้นที่สม่ำเสมอ นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมีอะไรบอกมาเลยครับ เราพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับพร้อมที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องเสื้อแดงครับพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลาย มีอะไรบอกมาครับ อะไรที่ไม่เกินความสามารถเราทำหมด นะครับรับใช้ท่านทั้งหมด นะครับถามทุกคนได้ นะฮะมีอะไรรับใช้ท่านหมดยกเว้นอย่างเดียวเรื่องเงิน <laughs> พูดล้อเล่นกันนะครับ ก็ ยินดีรับใช้ทุกท่านขอให้ท่านไว้ใจนะครับโอกาสหน้า อย่าลืมพวกเราแล้วกันนะครับ เราก็คิดถึงท่านเสมอนะครับ การจัดการในวันนี้นะครับก็เพื่อที่จะ ขอบคุณพวกเราทุกๆคน นะครับที่สนับสนุน พรรคเพื่อไทยมาตลอด สนับสนุน น้องๆเราทุกคน นะครับ โดยเฉพาะคนนี้ก็น้องสาวผมอีกคนหนึ่งนะครับที่ เป็นผู้สมัคร น้อง นิชาธานะครับ ซึ่ง เป็นผู้สมัครสสจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับ แล้วคนนี้น้องผมอีกคนหนึ่ง นะครับ นิคมวิเศษนะครับซึ่งก็ เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ ซึ่งใครที่ฟังวิทยุสมัยก่อนโดยเฉพาะพี่น้องชาวนนทบุรี จะรู้จักคนนี้ดีครับ นะ ทำสถานที่แข่งกับผม ผมสถานที่สมุทรปราการที่สมุทร ที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่ง พวกเรา ไม่เคยเปลี่ยนสี สีแดงไม่เคยตกครับ ไม่เคยตกสีสีแดงยังไงก็สีแดงพวกเราใช่ไหมครับ นะครับ ไม่เคยปานใจ ต้องขอบคุณจริงๆพวกเรา เรายึดมั่น นะครับ ยึดมั่นพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยมาหลายๆคน นะฮะสนับสนุนพรรคเราตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาพลังประชาชนเพื่อไทย นะครับฉะนั้นก็ขอให้ท่านมั่นใจในพรรคเพื่อไทยนะครับ
สู้ค่ะพรรคเพื่อไทยสู้ค่ะ แบตหมด
ก็นี่เพิ่งโผล่มา น้องผมหลานผมอีกคนหนึ่งครับ นิติพล นะครับ หรือน้องเบนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เบนนิธิพลบุญเพชรนะครับ มาสายแต่มานะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าติดภารกิจนะครับ
ท่านต่อไปนะครับ น้
มีค่ะ
องหมี นะครับเป็น ชื่อจริงผมจำชื่อจริงจำชื่อจริงไม่ได้ มาจากสระบุรีครับ นี่จริงๆไม่ใช่น้องครับ เขาเรียกผมเป็นพ่อครับแต่ไม่เป็นลูกผมอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะทุกท่าน หมี่จังนะคะ สิริพัชระจึงธีระพานิชเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยสระบุรีเขต 3 ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทุกท่าน
ครับ น้องหมิวชื่อเหมือนหมิวคนนี้เลย น้องหมิวครับมาจาก
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรีครับ เชิญนะครับ
น้องหนิงนะคะนางสาวปวันรัตน์เอกอัครอัญญธรค่ะเป็นอดีตผู้สมัครนะคะจากเขต 5 จังหวัดราชบุรีค่ะ
น้องๆลูกๆหลานๆของเราทุกคน นะครับ เป็นผู้ที่ตั้งใจที่จะรับใช้ประชาชน ท่านเชื่อมั่นอย่างเดียวครับสสพรรคเพื่อไทยแม้กระทั่งผู้สมัคร เป้าหมายเราคือมารับใช้ประชาชน เป็นผู้รับใช้ เราไม่ได้ทำตัวเป็นนายของประชาชน ท่านจะสังเกตดูนะครับ ท่านเลือกดีๆจะเลือกใครนะครับระดับไหนก็แล้วแต่ นะครับต้องเลือกคนที่ตั้งใจมารับใช้ ไม่ใช่มาทำตัวเป็นนาย นะครับฉะนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับนี่คือสส ของ พรรคเพื่อไทยนะครับ ฉะนั้นก็วันนี้ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ ทำไม พวกเรา ก็มีหลายคน นะครับเดี๋ยวผมไม่ต้องขึ้นมาอีกก็จะเรียนว่า ทำไมจะต้องพรรคเพื่อไทย ถ้า ท่านอยากจะเห็นบ้านเมืองเจริญ อยากจะเห็นเศรษฐกิจดีขึ้น ต้องพรรคเพื่อไทยเท่านั้น